เป็นจักบาทบ้านเฮา หอย อ้าว มันหอย หอย เอ้ย หอยมันแซ่บ นี่แม่เอ หอยแม่ แซ่บแม่ มันเป็นตลาด อุ้ย กุ้งใหญ่แหม ล็อบสเตอร์ ห้ามจับ เอา มันบ่ทันได้ตาย มันยังมีน้ำลายอยู่ นี่ไง มันมีน้ำลายอยู่เนี่ย เขามันวางบนน้ำแข็ง อ๋อ เขาอันนั้น เขาแถวท่า เดี๋ยว นี่ปลาหมึก ปลาหมึกตัวใหญ่มากเลย หอยอย่างเนี้ย มันเป็นๆ ค่ะทุกคน เป็นๆ ค่ะ กดน้ำแยกแยกแยกอยู่ อุ้ย นี่แหม ข้อยอยากกินปลาหมึกอันนี้แหม นี่แหม อ้าย คิดถึงมิกเซอร์หนู โอ้ย อันนี้สดๆ อยู่ นี่ อันนี้ไข่ เฮ็ดออกมาสดๆ อันนั้นตัวเป็นๆ อยู่ในอ่างค่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ตัวเป็นมันน่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่เขาแกะปู เอ้ย ไม่ใช่ แกะหอยเป็นๆ จะแซ่บจังเลย หอยตัวใหญ่ๆ
นี่วิธีแกะหอย หอยใหญ่มาก
เอา
หอยแปด วันนี้เอาจัดไปแปดหอย เวลาแกะแล้วต้องล้างหอยนะครับ ล้างเอาน้ำเค็มข้างในออก อ๋อ
เอา
ผมมองดูก่อน
ก็ไม่ถือกินเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมไปก่อน
เอ โอ้ย สดมาก แล้วก็ล้าง ป๊าด เราคือสิแกะอยู่เบิดมื้อเนาะ ต้องเข้าแถวนะคะทุกคน ดูแถว อันนี้ก็คือใหญ่ ปลา เต็มปากเต็มคำ เต็มปากเต็มคำค่ะ เราเอากี่ตัวนะ แปด ได้กี่ตัวแล้ว
จักตัวล่ะ
หก อีกสองตัว ป๊าด
ไม่ได้ตัวนึง
ดูหน้าตาคนแกะ มันเป็นท่าเรือไหม
จ้ะท่าเรือ
ท่าเรือที่เขาเอาอาหารทะเลขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ ชอบมากินกัน นักท่องเที่ยวก็จะมาเรื่อยๆค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะไป ชิมกันนะคะทุกคน
นี่คือหอยนางรมใหญ่มาก เอ็ดเป็ดเลยครับ นะ นี่คือตัวละ6แฮกหรือว่า600 เยนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราต้องอยากมาชิมรสชาติ
คุณเจนทำไมไม่เอาไว้ เอาไว้ก่อนค่ะ เอาไว้กับคุณเจนก่อน เดี๋ยวค่อยเอาให้ เดี๋ยวกินก่อน
เอาลงมือแล้วครับ ลงมือชิม มา
โอ้ย เช็ดกางเกงเจ้าของ
เรา มาพี่เจน อันนี้ อาวุธแจก ผมขอหอยใหญ่ก่อน
กินกันด้วยพี่น้อง
เอ็ดเป็ดดี
กินกันด้วยจ้ะ
พี่น้อง หอยยังมาโพดมาโพด อดไม่ได้ที่จะ เทน้ำจิ้มลงไป